อืมวันนี้ มีไอเดียคิดใหม่ คิดคลิปใหม่ เออ ไม่เป็นคลิปใหม่นะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ คือ เป็นผู้บริหารเนี่ย คือว่า ผมเป็นคนสอนเขาเนี่ย เป็นผอ ตัวบทเขาเรียกไง ตัวบทกฎหมายความอาญาที่ค้านกับผอเขาเรียกไง ทำเป็นสาเหตุ คือไปเตรียมกับชาวบ้านเขาอะแล้วตัวเองคิดจริงๆว่าเป็นเรื่องคนอื่นเนี่ย ก็คือว่าตัวเองไปก่อเหตุไว้ เออแล้วมาบอกกับชาวบ้านเขาว่าเป็นเหตุเป็นเรื่องของคนอื่น เพราะว่าตอนก่อนเหตุก่อเหตุก่อนเหตุก่อนคุยเรื่องคนอื่น ตอนก่อเหตุนะเรื่องคนอื่น พอไปบอกเรื่องคนอื่นกับชาวบ้านเขาไปบอกว่า เป็นเรื่องคนอื่นเขา นะเพราะเล่าให้ฟังตอนก็ตอนเหตุมันเป็นยังไงหรือเป็นคุยเรื่องคนอื่นเขา ใช่ไหม อ่ะทีนี้ เขาเรียกทำเป็น แล้วทีนี้มันละเชื่อตัวเองว่า ตัวเองเนี่ย บอกชาวบ้านไปแล้วว่าไม่ใช่เรื่องตัวเองไปแล้วเป็นเรื่องของคนอื่นเขา นะทีนี้จะมาอยู่เรื่อง คุยกับคนอื่นว่าเป็นเรื่องของคนอื่นเขานะใช่ไหม เออแล้วตัวเองจะไปทำเรื่องทรัพย์เรื่องเพศเรื่องกับคนอื่นนะ อ่ะ ขอด่าทิ้ง เหี้ย <laughs> ฮะ <laughs> เอานะอ่ะ อ่ะคุยต่อคุยต่อ อ่ะก็ประเด็นมันคือว่า ก็เรื่องนี้ไงที่มึงคุยอ่ะ ว่าเหตุเออเป็นเหตุเป็นอะไรใช่ไหม ใช่ไหม อ่ะตอนก่อนเหตุตอนเหตุมึงอ่ะทีทีนี้มึงก็มาล้างเล่าเล่าปุ๊บเป็นเรื่อง ใช่ไหมก็เป็นเรื่องที่ไปเล่าคนอื่นอีกต่อฟังอีกทีนึงว่าเหตุเป็นอย่างเงี้ย แต่มึงจำได้ไหมล่ะว่าเหตุตอนที่แรกอ่ะจริงๆอ่ะ มึงเป็นคนหลอกเขาอ่ะ นะเป็นคนหลอกเขาว่าเป็นความคิดของมึงเองอ่ะใช่ไหม ไปหลอกเขาอ่ะมึงจำได้ไหมพอจำได้ไหม เออ พอจำได้ก็นั่นไงที่มึงบอกว่า แล้วคิดว่าคนอื่นเป็นใช่ไหม แล้วก็ถึงมาเล่าใช่ไหมว่าคนอื่นฟัง ใช่ไหมคิดว่าคนอื่นก็ปกติก็ต้องหลอกชาวบ้านเขาเหมือนมึงหลอกอย่างเงี้ยเอามาสู้ความไหมหรือมึงมึงแค่แกล้งทำเป็นอะไรล่ะ ใช่ไหมแกล้ง เป็นเตรียมเขาชาวบ้านลับหลังมึงมั่ง แล้วไปทำอะไร นะแล้วก็คุยมึงว่ามึงเป็นคนเออแล้วมาเล่าอย่างนี้ป่ะล่ะ มึงจะล้างความยังไงพูดถึงอ่ะอ่ะเรื่องนี้เป็นมึงมึงล้างยังไง กูจะบอกกูจะบอกมึงนะว่าไอ้ที่มึงบอกว่าไอ้เป็นแผนของผอเนี่ย ที่ผออ่ะเห็นคุยคุยเนี่ยจะไปทำอะไรไม่ดีเนี่ย นะ เออใช่ไหม ทำเป็นสอนจะไปหลอกเด็กอ่า วิธีล้างความเนี่ยมึงต้องไม่ได้ทำ แล้วมึงก็แกล้งคุยว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ย แกล้งว่าเป็นคนใช้คนอื่นคิดจริงๆอ่ะคิดแกอ่ะทำอ่ะแต่ไปหาหลักฐานมันนะ ว่ามีหรือเปล่านะเออ อย่างนี้เป็นต้น อ่ะทำจริงๆอ่ะมึงแต่มึงไม่ต้องไปหาหลักฐานมาด้วยนะว่าทำไปสอนชาวบ้านด้วยว่าเอ๊ะคนทำนี่คือมีแผนมีทำอะไรคุยกับใครตัวเองทำยังไง ต่างกับคนที่จะทำทำยังไง นะอ่ะ อ่ะ นะแล้วก็ค้านความเนี่ยไปคุยจริงๆว่าคนอื่นเขาคิดหรือยัง ไม่ใช่ไปคุยคุยคุยปุ๊บปุ๊บว่าตัวเองทำอะไรไปฟัง หมาเห่าใบตองแห้งเอามาคุย หมาก็ไปเห่าที่อื่น มึงก็โง่กว่าหมาเอาง่ายๆ ใช่ไหมเขาเรียกพยานพยานอย่างนี้เขาเรียกต้องค้านพยานอย่างนี้ค้านพยานทำผิดเนี่ยต้องค้านมึงมีสื่ออะไรมึง คนทำผิดมึงต้องค้านสิใช่ไหมจะเป็นพยงพยานมึงจะไม่ใช่ประจักษ์พยานนี่เขาเรียก เหมือน อัจฉริยะ ที่โดนอ่ะเอ๊ะคุณจะมา คนเขาจ้างวานกันมามึงจะเอามา เป็น ความสู้ความไงใช่ไหมเป็นเป็นโจทย์สู้ความ กฎหมายบอกเอาไม่ได้ ไอ้อัจฉริยะมันทำไม่ได้ อย่าไปทำอย่างนั้นเออ เออมึงก็ฟ้องมึงก็ตั้ง ทำแผนสอบฟ้องไปดิค้านมาตราดิเออ ใช่ไหมฟ้องก็ฟ้องค้านมาตราใช้ไป ดิ อ่ะทีนี้มึงถามมึงว่ามึงมีไหมครับไอ้ที่พูดเนี่ย ทำยังครับ เออถ้าไม่ทำก็กูฟ้องศาลไปรอไปแล้วครับเออไง เรื่องนี้ไปถึงศาลไปตั้งนานแล้วอะศาลออกครับจากปากเลยว่าเดี๋ยวศาลจัดการจับให้ โอเคป่ะเดี๋ยวศาลเดี๋ยวสั่งให้ตำรวจศาลจะ ลืมไปหรือเปล่าครับ หรือว่า คิดแต่คิด ว่าเป็นคนเล่าเหตุการณ์มีสถานภาพแล้วฟ้องศาลไม่ได้ ฟ้องต่อหน้าบัลลังก์ได้ครับผม